เครื่องตีเบอร์ หรือ Runing Number เครื่องตีเบอร์รุ่นนี้ยี่ห้อ MAX รหัส Number N-404 404 เครื่องตีเบอร์จะมีทั้งหมดตัวเลข4หลัก นะฮะ จะมีหลัก ทั้งหมด4หลัก นะครับ วิธีการใช้ ก็ต้อง กดล็อกตรงนี้ พร้อมกับดึง ที่หนีบสักหลาดออกเพื่อมาเติมกับน้ำหมึก นะฮะน้ำหมึกตัวนี้ ที่จะมาใส่กับ สักหลาด พร้อมกับ ไม้เขี่ยพลาสติกหนึ่งอันกับ คู่มือวิธีการใช้ ซึ่งจะอยู่ ในกล่อง นะครับ เครื่องตีเบอร์4หลัก มีวิธี ความสูงของเครื่องตีเบอร์ ตัวเลขตัวนี้จะมีความสูงอยู่4มิลลิเมตร4 มิลขอโทษทีครับ4มิล นะครับ เวลาเราตี ก็หันออก แล้วก็ตีออกมา4หลัก นะครับตัวเลขจะตีมา4หลัก เครื่องตีเบอร์4หลักนี้ จะมีจำนวนการล็อกตัวเลขตั้งแต่0ถ้าเราตั้งรหัสอยู่ที่0ตัวเลขก็จะ ตีไปเรื่อยๆจะไม่เคลื่อนจะเป็นรหัสเลข0ตัวเดียว ก็จะไม่เปลี่ยนรหัสเลยจะเป็นเลขตัวเดียว แต่ถ้าเราตั้งมาเลขที่1ตั้งมาที่1ตัวเลขก็จะรันไปเรื่อยๆ1 2 3 4 5แต่ถ้าเราตั้งมาที่เลขล็อก2นะครับล็อก2มันจะ1 1 2 2 3 3เป็นจำนวนเบิ้ลออกมาถ้าเราไปตั้งที่3มันก็จะตี1 1 1 2 2 2 3 3 3นะครับตัวเลขจะออกมาทั้งหมด เป็นการล็อกจำนวนการใช้จำนวนกระดาษ อยู่ที่เราจะใช้ว่าเราใช้1แผ่นก็ตีไปเรื่อยๆ2แผ่นต่อ1หมายเลข ก็ตั้งไว้ที่เลข2 3แผ่นต่อ1หมายเลขก็ตั้งไว้ที่เลข3เครื่องตีเบอร์4หลักนี้สามารถใช้ได้ถึง จำนวน3ครั้ง นะครับ เครื่องตีเบอร์4หลัก เราสามารถล็อกจำนวนการใช้งานได้ ถ้า เราตั้งไปที่เลข0นะครับ เราก็กดที่เลข0ดันลงไป มันก็จะจมลงไป แล้วเราก็ตี เราปลดล็อกออก เราก็จะตีได้3หมายเลขเหลือ3ตัว หรือจะกดลงมาเลข0ต่อไปเรื่อยๆก็ได้มันจะใช้ได้จนเหลือ1ตัว นะฮะ แต่วิธีการใช้ก็คือต้องตั้งมาอยู่ที่เลข0แล้วกดลงดันลงไป มันก็จะลงไปนะครับแล้วเราก็ตีเหลือ2หลัก2หลัก ถ้าเวลาเอาออกเราก็ใช้ไม้พลาสติกเดิมนี่แหละฮะ ปัดไปที่เลข0ดันขึ้นมันก็จะขึ้นมาเป็นเลข1นะครับเหมือนเดิม นะครับ นี่คือเครื่องตีเบอร์4หลัก